CTW2U Channel ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ CTW2U ช่องที่ให้ความรู้และเทคนิคดีๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้าและนักช็อปออนไลน์ยุคใหม่ใครเอ่ยคะทุกคนใครในที่นี้ยอมรับมาซะดีๆนะคะแฟนคลับช่อง CTW2U เนี่ยใครบ้างที่เป็นทาสสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นทาสหมาทาสแมววันนี้นะคะพลอยเนี่ยจะมาเอาใจเหล่าทาสต่างๆนะคะสินค้าของสัตว์เลี้ยงนะคะสินค้าของสัตว์เลี้ยงนะคะทุกคนเป็นสินค้าที่สามารถขายได้เรื่อยๆเนื่องจากว่าคนรักสัตว์เนี่ยมันก็มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะส่วนวันนี้นะคะจะมีอะไรมารีวิวบ้างเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะซื้อมาใช้ก็ดีหรือว่าจะซื้อมาขายต่อเป็นธุรกิจก็ได้เหมือนกันค่ะมีอะไรบ้างเราไปดูพร้อมกันเลยอันแรกเนี่ยจะเป็น accessory ก่อนนะเริ่มกันที่หมวกก่อนนะคะตะดามนี่เลยค่ะ
คือต้องขออภัยนะคะพอดีว่าพออยู่คอนโดอาจจะรีวิวแบบเออเป็นสัตว์มาใส่ให้ดูไม่ได้นะคะต้องขอโทษด้วย
หมวกน่ารักทุกคนลองคิดดูดิถ้าเกิดว่ามีหน้าน้องๆอยู่ตรงเนี้ยแบวอ่ะและนี่ก็คือตัวอย่างนะคะ <laughs> คือพลอยอ่ะแบบไม่มีแมวไม่มีสุนัขมาใส่ให้ดูอ่ะก็เลยลองเอาตุ๊กตาใส่ให้ดูนะคะขนขนตรงนี้เนี่ยอาจจะแบบมีหลุดบ้างนะคะมีหลุดแบบหลุดตามติดมือบ้างนะคะแต่ก็น่ารักดีนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นอย่างแรกนะคะทุกคนคือมีหลายชุดมากมีชุดนี้อันหนึ่งมีชุดนี้อันหนึ่งอีกชุดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละชุดทีละชุดนะคะพลอยก็พยายามใส่กับตุ๊กตาให้ทุกคนดูมันอาจจะดูทุลักทุเลหน่อยนะแต่ว่ามันก็ก็ดูแบ๊วอยู่นะใส่กับตุ๊กตาก็ได้อยู่นะคะข้างหลังก็จะเป็นน้องหมีแบบนี้นะคะอันนี้เนี่ยตัวผ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะหนานะคะคือหนาเลยอะคิดว่าอันนี้เนี่ยเหมาะกับหน้าหน้าหนาวน่าจะดีกว่านะคะนี่เลยจ้าสีแดงแรงฤทธิ์นะคะจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนเป็นฮู้ดนะคะใส่สำหรับใส่สำหรับน้องถ่ายรูปเก๋ๆถ่ายรูปน่ารักน่ารักนะคะสวัสดีค่ะชุดนี้เนี่ยก็เป็นคล้ายๆกับอันนี้นะคะที่ใส่ไปตอนแรกส่วนอันนี้เนี่ยพลอยชอบมากน้องใส่ใช่ปะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วผ้าเป็นแบบผ้ากำมะหยี่นะคะและหน้าฝนอย่างนี้นะคะต้องไม่พลาดนี่เลยค่ะเป็นชุดกันฝนน้องหมานะคะทุกคนนี่ก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะ หน้าฝนอย่างนี้เนี่ยห้ามพลาดนะคะก็จะมาสองชิ้นแบบนี้นะแล้วก็สามารถคลุมใส่ให้น้องได้เลยค่ะถาดใส่อาหารอันนี้นะคะทุกคนก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะมีถ้วยวางอาหารมาให้ก็ถอดออกไปล้างได้อันนี้นะคะจะมีเป็นถ้วยน้ำมาให้แบบนี้ด้วยนะคะก็จะเป็นที่เติมน้ำอัตโนมัตินะคะใช้ง่ายมากๆเพียงแค่เติมน้ำลงไปแล้วก็เอาใส่ลงไปข้างล่างแบบนี้นะคะก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ยจะเริ่มไหลออกมาแล้วนะคะและอีกอย่างหนึ่งยังมี ที่กันน้ำให้ไม่ให้น้ำกระชอกนะคะทุกคน เวลาน้องกินน้ำเนี่ยจะได้ไม่หกเลอะเทอะจะได้ไม่หกเรี่ยราดนะคะอันนี้ก็สะดวกมากๆเลยแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ สายจูงน้องนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นยังไงสีน่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้เนี่ยวิธีใช้ก็ง่าย ๆนะคะ มันจะเป็นแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ เลื่อนขึ้นก็คือดึงออก เลื่อนลงก็คือล็อกนะคะ รู้สึกว่าอันนี้เนี่ยดีเลยนะ คือเวลาเวลากดให้สายออกมานะคะ รู้สึกว่าสายมันไม่ติดขัดนะคะ ที่นอนสัตว์เลี้ยงนะคะ แบบน่ารักน่ารักนี่เลย ก็มีเป็นหมอนมาให้ อันนี้คือแบบปุยยัดมาเยอะมากๆ ปุยนุ่นนะคะ ยัดมาเยอะมาก ของสัตว์เลี้ยงนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะเอ่อเสื้อผ้าเนี่ยจะมีให้เลือกเยอะมากๆในเว็บไซต์นะคะ และยังมีอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกของเล่นหรือว่าเป็นของใช้นะคะในเว็บจีน ทุกคนเนี่ยสามารถลองเข้าไปดูกันได้นะคะ และถ้าใครอยากจะสั่งสินค้าจากจีน อย่าลืมนะคะสั่งผ่าน ซี ที ดับเบิลยู ทู ยู ได้นะคะ เพราะว่า ซี ที ดับเบิลยู ทู ยู เนี่ยบริการดีเอาใจใส่ทุกรายละเอียดนะคะ ทุกคนสงสัยอะไรอยากรู้อะไรนะคะ ก็สามารถทักไปถามทาง Line เราได้เลยนะคะ มีทีมงานพี่ๆน่ารักน่ารักคอยตอบทุกคำถามแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ โปรโมชั่นเยอะยิ่งสั่งยิ่งคุ้มค่ะ โปรโมชั่นเยอะมากๆนะคะ บอกได้เลยพลอยพูดตรงนี้เลยนะคะว่าโปรโมชั่นทางเราเนี่ยมีจัดตลอดนะคะ มีทุกเดือนแน่นอนนะคะ ติดตามได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบให้พลอยมารีวิวแบบนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามช่อง ซี ที ดับเบิลยู ทู ยู Channel ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาทางเราลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เพื่อนๆสามารถติดตามทางเราได้อีกหลายๆช่องทาง Line Facebook Instagram Twitter Search เลยค่ะ at ซี ที ดับเบิลยู ทู ยู ซี ที ดับเบิลยู ทู ยู บริการนำเข้าสินค้าจากจีนถึงมือคุณ และวันนี้นะคะพลอยก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ